สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่4ลีกครับ คู่แรก บาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่าบาร์เซโลนาทำผลงานตลอด 5 เกมท้ายออกมาได้ยอดเยี่ยมกว่ามาก ด้วยสถิติชนะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 แนวรุกดูดีไม่น้อย ฟันธง บาร์เซโลนาล่าชัย คู่ที่ 2 ยูเวนตุสพบกับโฟนชิโนเน เมื่อโฟนซิโนเนขุมกำลังแนวรับผลว่าหลวม แถมยังต้องบุกไปพบกัน ยูเวนตุสที่ไม่แพ้ใครมาตลอด 15 นัดที่ผ่านมาทุกรายการ ฟันธง ยูเวนตุสลุยเดือด คู่ที่ 3 ชีวาสปพบกับกาลาตาซาราย ชีวาสปอร์ยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยตลอด 2 เกมท้ายที่พบกัน แถมโดนทะลุงตาข่ายรวมไปถึง 4 เม็ด ดูแล้วเกมนี้ในบ้านก็ไม่น่าหวัง คู่ที่ 4 แทร็บซอนสปอร์พบกับซัมซั่นสปอร์ซัมซั่นสปอร์ผลงานอกบ้านยังน่าเป็นห่วง ด้วยผลงานที่เก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวตลอด 10 เกมท้ายที่ผ่านมา คาดเกมนี้ซัมซั่นสปอร์ไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 5 ซานตาคลาร่าพบกับนาซิอองนาน ทว่านาซิอองนาน ฟอร์มหลังย่ำแย่กันสุดๆ ขณะที่ซานตาคลาร่าชนะ 6 เสมอ 1 จาก 7 เกมท้ายสุดที่พบกัน ความมั่นใจเต็มเปี่ยม ฉะนั้นเชียร์ซานตาคลาร่ามาเต็ม ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ